อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์สำหรับรดน้ำต้นยางพารานะครับ นี่ต้นยางพารานะครับกำลังรดน้ำสปริงเกอร์อยู่นะครับ ใช้สปริงเกอร์3แถวนะครับ สปริงเกอร์3แถว นี่นะครับ รดต้นยางพาราที่ กำลังติดนะครับกำลังติดนะครับ ต้องให้ความชุ่มชื้นนะครับ นี่นะครับต้นยางพารา เป็นสปริงเกอร์ แบบดีเลยนะครับ แบบไทยประดิษฐ์นะครับนี่นะครับ อันนี้น้ำดูดขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ สปริงเกอร์นะครับ รดน้ำต้นยางพารานะครับริมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ นี่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต้นยางพาราให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ